พออาเธอร์ได้เห็นการปะทะทั้งสองฝั่งที่อยู่ตรงหน้าแล้ว เขาก็ได้บอกกับซิลวี่ไปแล้วครับว่าซิลฉันจะเปลี่ยนแผน เธอพอที่จะซ่อนตัวแล้วติดตามเส้นทางที่พวกอันเดเคียทำไว้ระหว่างทางที่มาที่นี่ได้ไหม ดูซิว่ามันจะกลับไปทางไหนกัน ส่วนทางฉันจะเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ด้วย ซิลวี่ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะตกใจมากเลยล่ะครับ เธอจึงได้ถามอาเธอร์ไปว่า อะไรนะพ่อ แล้วถ้าพ่อเจอปัญหาอะไรขึ้นมาจะทำยังไงล่ะเพราะถ้าหนูอยู่ไกลเกินไป หนูก็จะช่วยพ่อไม่ได้นะ อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้น จึงได้บอกกับซิลวี่ไปว่า ฉันมีลางสังหรณ์ไม่ดีเกี่ยวกับกองทัพของวานิซี่ ถ้าฉันไม่ไปแล้วก็มันจะกลายเป็นการต่อสู้ที่ต้องพ่ายแพ้แน่ เพราะถ้าลางสังหรณ์ของฉันถูกต้อง สงครามนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่เราที่จะได้เจอกับพวกเขา และเธอก็เป็นคนเดียวที่จะสามารถไปกลับได้อย่างอิสระซิลวี่ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้รีบตอบอาเธอร์ไปทันทีเลยล่ะครับว่า ได้ แต่ถ้าหนูรู้สึกว่าพ่อจ๋ากำลังตกอยู่ในอันตราย หนูจะกลับมาลากพ่อจ๋าออกไปทันที ไม่ว่าพ่อจ๋าจะมีสติหรือไม่ก็ตาม ขอบใจมากนะซิล ดูแลตัวเองด้วยล่ะ พ่อจ๋าก็เหมือนกัน พอทั้งสองคนได้ตกลงกันเสร็จสรรพแล้ว พวกเขาก็ได้แยกทางกันทันทีเลยล่ะครับ และภาพก็ได้ตัดมาที่ศาสตราจารย์กอลี่ ที่กำลังสั่งกองทัพของเธออยู่ แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากพอจู่ๆก็มีคนเข้ามาอยู่ทางด้านหลังของเธอ เธอจึงได้เหวี่ยงดาบมาจ่อคอคนที่อยู่ข้างหลังของเธอทันที แต่พอเธอได้เห็นว่าเป็นอาเธอร์แล้ว เธอก็โล่งใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ส่วนทางด้านของอาเธอร์ที่เห็นพวกศัตรูแล้วก็ได้แต่คิดละครับว่า มันมีเหตุผลอะไรมากมายที่ทำให้ฉันไม่เข้าใจ เพราะฉันได้คาดหวังเอาไว้ว่าศัตรูของพวกเราจะเหมือนกับพวกของวลีทาที่มีปีศาจแห่งความชั่วร้าย แต่พวกนี้มันกลับไม่ต่างอะไรกับทหารของพวกเราเลย ยกเว้นแต่ว่าพวกมันสวมใส่ชุดสีเทาเข้มกับสีแดง และแค่ร่ายเวทได้รวดเร็วและทรงพลังแค่นั้น แต่จะว่าไปฉันก็ไม่เคยเห็นใคร ที่สามารถควบคุมบาเลียได้อย่างมีประสิทธิภาพขนาดนี้มาก่อนเลย จอมเวทคนนั้นอาจจะเป็นปัญหากับเราก็ได้ พออาเธอร์ได้คิดแบบนั้นแล้ว เขาก็ได้พุ่งตรงเข้าไปเพื่อที่จะจัดการจอมเวทที่สร้างบาเลียขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับ แต่ทันใดนั้นมันก็ยังมีทหารคนอื่นของฝั่งศัตรูที่เข้ามาพยายามขัดขวางอาเธอร์เอาไว้ตลอดเวลา แต่ไม่ว่าจะเป็นศัตรูคนไหนๆมันก็ไม่ได้คณามือของอาเธอร์เลยล่ะครับ แต่สิ่งที่อาเธอร์ผิดสังเกตก็คือ มันจะมีไอ้บ้าคนไหนที่ไม่เสริมแกร่งให้กับร่างกายของตัวเองกันทำไมล่ะ เขาต่อสู้อย่างกับคนมีประสบการณ์ในการเสริมพลัง แต่กลับไม่ป้องกันร่างกายของตัวเองด้วยมานา มันง่ายมากๆที่จะจัดการเขาในตอนนี้ แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับวิธีการต่อสู้ของพวกเขาอยู่ เหตุการณ์ที่ไม่สมเหตุสมผลพวกนี้มันคืออะไรกันแน่ทำไมฉันถึงรู้สึกโดดเดี่ยวมาถูกตัดขาดจากคนอื่นๆ ราวกับว่าทหารคนอื่นๆมองไม่เห็นตัวของฉันเลย ภาพลวงตาอย่างนั้นเหรอ มันเห็นได้ชัดเลยว่ากลยุทธ์การต่อสู้ของพวกเขานั้น มันแตกต่างจากของพวกเราเป็นอย่างมากทำไมเหล่าทหารของพวกมัน ถึงได้แสดงพลังมานานในลักษณะเฉพาะตัวแบบนั้น ฉันจำเป็นต้องค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ได้มากที่สุดหากพวกเราต้องการที่จะชนะสงครามในครั้งนี้ ส่วนผู้เสริมพลังคนนี้ก็มีการประสานพลังที่ดี แต่ว่าเขาก็ยังเทียบไม่ติดกับคอร์ดลีเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่เหมือนจะมีประสบการณ์ในการต่อสู้ แต่แล้วทำไมใช้กรงเล็บเข้ามาโจมตีกันล่ะ แต่ทันใดนั้นทหารของฝั่งศัตรูก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่า เขาคนนั้นพูดถูกแกไม่ใช่แค่ทหารธรรมดาจริงๆอย่างนั้นสินะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้คิดแล้วครับว่าเขาอย่างนั้นเหรอแต่ในระหว่างการต่อสู้กับทหารคนนี้อยู่จู่ๆมันก็ได้มีเวทไฟโจมตีเข้ามาใส่อาเธอร์ล่ะครับซึ่งอาเธอร์นั้นก็ไม่รู้เลยว่าทิศทางของเวทไฟนี้มาจากทางไหนแต่พออาเธอร์ได้ลองใช้เวทน้ำรับการโจมตีแล้วสัมผัสถึงมันก็รู้ตำแหน่งของคนที่โจมตีมาทันทีเลยล่ะครับอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ชี้ดาบไปทางต้นตอของเวททันทีแล้วก็ได้บอกกับเขาคนนั้นไปว่าแกอยู่ตรงนั้นเองสินะพออาเธอร์ได้พูดจบแล้วเขาก็ได้ปาดาบเข้าไปใส่นักเวทที่ชักใยอยู่ข้างบนล่ะครับแต่ว่ามันก็ยังสามารถกาง barrier ป้องกันการโจมตีของอาเธอร์เอาไว้ได้อยู่ดีแต่ในระหว่างที่ศัตรูได้กาง barrier ป้องกันการโจมตีของอาเธอร์เสร็จแล้วเขาก็ได้ใช้พลังเวทพรางตาต่อล่ะครับซึ่งพออาเธอร์ได้เห็นเวทใกล้ๆแล้วก็ได้คิดขึ้นมาล่ะครับว่ามันไม่มีใครสังเกตเห็นเรื่องนี้เลยสินะเพราะยังไงมันก็ต้องมีเวทลวงตาเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนอยู่แล้วแต่ทันใดนั้นร่างแยกของศัตรูมันก็ได้พูดขึ้นมาพร้อมๆกันล่ะครับว่ามันน่าขำมากนักหรือไง อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ยิ้มออกมาทันทีเลยล่ะครับแล้วก็ได้บอกกับเจ้าศัตรูคนนี้ไปว่าโทษทีนะแต่ด้วยภาพลวงตาแค่นี้มันก็คงจะมีนักเวทระยะไกลคอยสนับสนุนแกอยู่แน่ๆแต่พออาเธอร์ได้พูดจบแล้วร่างแยกของศัตรูมันก็ได้เข้ามาลุมกระซวกอาเธอร์ทันทีเลยล่ะครับแต่ว่าอาเธอร์ก็ได้ระเบิดพลังตูมออกมาเจ้ากระจอกพวกนี้ก็ได้กระเด็นออกไปเป็นแถวๆเลยล่ะครับแล้วก็ได้คิดว่าหน่วยรบทั้งหมดของอันเดเคียปฏิบัติการแบบนี้กันหรือเปล่านะโดยการแบ่งทีมสู้ทีมละ3คนหรือมันมีเฉพาะบางหน่วยเท่านั้นแต่ฉันก็ต้องขอบคุณจากหัวใจเลยล่ะเพราะตอนนี้ทุกอย่างมันชัดเจนหมดแล้วพออาเธอร์ได้คิดเสร็จแล้วเขาก็ได้ยิงสายฟ้าสีดำเข้าไปใส่เจ้าคนที่กาง barrier ทันทีเลยล่ะครับถึงแม้ว่าเขาจะกาง barrier 3-4 ชั้นแล้วก็ตามแต่ว่าพลังของอาเธอร์นั้นมันก็สามารถทะลุทะลวง barrier นั้นเข้าไปได้อย่างง่ายดายมันจึงทำให้เจ้าตัวการโดนยิงทะลุหน้าอกเข้าไปเต็มๆถึงการต่อสู้ในครั้งนี้มันจะดำเนินไปไม่ถึง1ชั่วโมงแต่ว่ากลิ่นควันไฟที่กำลังลุกไหม้มันก็ไม่สามารถกลบกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นเนื้อที่ไหม้ได้อีกต่อไปและตอนนี้ศัตรูก็มีจำนวนน้อยกว่าเรามากแต่ว่าพวกเขาก็มีนักเวทมากกว่ากองทัพของพวกเราเหมือนกันและอีกทั้งเทคนิคของอันเดเคียยังไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของศัตรูได้ทั้งหมดในคราวเดียวอีกด้วยแต่ด้วยความรู้ที่ฉันได้มาร่างกายของฉันไม่ได้เคลื่อนไหวไปเองท่ามกลางสนามรบเพราะมันได้ฆ่าทุกคนที่ขวางทางฉันและตลอดระยะเวลาที่ต่อสู้นั้นมันไม่มีคำพูดอะไรใดๆเปล่งออกมาเลยแต่ระหว่างที่เชดลี่กำลังต่อสู้อยู่นั้นมันก็ต้องทำให้อาเธอร์ตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพราะว่าเธอกำลังจะถูกโจมตีจากศัตรูจากทางด้านหลังนั่นเองแต่ว่าเธอก็ยังสามารถหลบการโจมตีของศัตรูได้อย่างง่ายดายมีหนำซ้ำยังสามารถโจมตีสวนกลับไปได้อีกด้วยและพอเธอได้จัดการศัตรูได้แล้วเธอก็ได้หันมาถามอาเธอร์ไปแล้วครับว่านี่เธอพูดอะไรของเธออยู่เนี่ยไม่ได้ยินเลยแฮะแต่ในระหว่างที่เธอกำลังหันมายิ้มอยู่นั้นจู่ๆเธอก็โดนโจมตีจากทางด้านหลังจนได้ทะลุหน้าอกออกมาโจนาที่เห็นเช่นนั้นก็ได้รีบวิ่งเข้ามาดูเชดลี่ทันทีเชดลี่ ไม่ และพอเขาได้มาถึงตัวของเชดลี่แล้วเขาก็ได้อุ้มเธอขึ้นมากอดในอกทันทีเลยล่ะครับแต่ว่าพวกศัตรูเองก็ยังเข้ามาโจมตีโจนาในขณะที่เขาไม่พร้อมที่จะต่อสู้ล่ะครับอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้เข้ามาช่วยเขาเอาไว้แล้วก็ได้บอกกับโจนาไปว่าเจ้าบ้านายมาทำอะไรอยู่กลางสนามรบแบบนี้นายจะต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดโจนาที่ได้ยินอาเธอร์บอกมาแบบนั้นได้พูดออกมาด้วยความเสียใจจนสติแทบจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วล่ะครับเชดลี่เชดลี่เธอจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมเธอจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม แต่ในระหว่างที่โจนากำลังอาลัยอาวรณ์เชดลี่อยู่นั้นทางฝั่งของศัตรูเองก็ไม่ลดละการโจมตีเลยแม้แต่น้อยอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้เข้ามาปัดป้องการโจมตีของศัตรูเอาไว้ให้ล่ะครับซึ่งอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นก็ได้แต่คิดละครับว่าเขาช่างเป็นคนที่ไร้ประโยชน์เสียจริงๆและการเคลื่อนย้ายทหารที่ไม่สามารถต่อสู้ในสนามรบได้แล้วมันจะเป็นการเสียเวลามากๆแต่พออาเธอร์ได้นึกถึงวันเวลาที่ได้มีร่วมกับทั้งสองคนแล้วก็อดสงสารไม่ได้ล่ะครับเขาจึงได้ใช้มือสับไปที่ต้นคอของโจนาเพื่อทำให้เขาสลบไปแล้วก็ได้แบกทั้งสองคนขึ้นมาเพื่อที่จะนำกลับฐานทันทีแต่ว่าทางด้านของศัตรูที่เห็นว่าอาเธอร์ไร้การป้องกันแล้วก็ไม่ได้ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือไปล่ะครับพวกเขาจึงได้ระดมยิงลูกธนูใส่อาเธอร์กันต่อทันทีแต่ว่าอาเธอร์ยังสามารถหลบการโจมตีของพวกศัตรูได้ทั้งหมดและภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ฐานทัพล่ะครับซึ่งแอตเทล่าที่กำลังทำยารักษาพวกทหารที่บาดเจ็บอยู่นั้นพอเธอได้เห็นอาเธอร์นำร่างของโจนากับเชดลี่มาก็ค่อนข้างที่จะตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเธอจึงได้ถามอาเธอร์ไปว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นหรออาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับแอตเทล่าไปว่าช่วยรักษาเธอแล้วก็ฝากโจนาทีแต่ในระหว่างที่อาเธอร์กำลังจะกลับเข้าไปร่วมรบนั้นโจนาก็ได้ถามอาเธอร์ไปแล้วครับว่าทำไมคุณถึงไม่ช่วยเธอเหมือนที่ช่วยผมอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับโจนาไปว่าฉันไม่สามารถช่วยทหารทุกคนในสงครามได้หรอกนะโกผมพนันได้เลยว่าคุณจะต้องทำได้ถ้าคุณอยากจะช่วยจริงๆคุณคือหอกทั้งหกไม่ใช่เหรอ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าตัวของผมนั้นได้ฝันไปพอลูกธนูมันได้หยุดลงกลางอากาศอาเธอร์ที่ได้ยินโจนาพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเขาไปแล้วครับว่าก็อย่างที่ฉันบอกไปนั่นแหละเป้าหมายของฉันไม่ใช่การช่วยเหลือทหารทุกคนที่ฉันพบในสงครามอะไรกันเล่าเธออาจจะไม่ได้รู้จักคุณมานานแต่ถ้าเชดลี่ยังมีชีวิตอยู่เธอไม่มีทางจะคิดว่าคุณเป็นแค่ทหารธรรมดาแน่ๆท่านนายพลอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็อดโมโหไม่ได้ละครับเขาจึงได้เข้ามาจับไปที่คอเสื้อของโจนาแล้วก็ได้บอกกับโจนาไปว่าฉันเสียใจกับเรื่องเพื่อนของนายด้วยนะโจนาแต่นายก็ควรเลิกที่จะทำตัวแบบนี้ซะเพราะว่ามันยังมีศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าที่นายจะจินตนาการได้ยังอยู่ข้างนอกนั่นพวกมันแข็งแกร่งกว่านักผจญภัยทุกคนที่นายเคยบูชาซะอีกแล้วนายจะยังต้องการให้ฉันใช้พลังทั้งหมดของฉันเพื่อช่วยเหลือทุกคนที่นี่อย่างนั้นเหรอถ้าฉันทำแบบนั้นแล้วใครจะหยุดพวกมันกันล่ะเพราะพวกหัวหน้าศัตรูที่สามารถทำลายภูเขาได้ด้วยการแค่ขยับนิ้วแค่นิดเดียวมันก็ยังอยู่กันครบเลยก็ผมได้สัญญากับเธอเอาไว้ตอนที่พวกเรายังเป็นเด็กแล้วในที่สุดผมก็กำลังจะทำมันได้อยู่แล้วผมกำลังจะขอเธอแต่งงาน แอตเทล่าที่ได้เห็นสถานการณ์ในตอนนี้แล้วก็ได้เข้ามาบอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นคนดูแลพวกเขาเองอาเธอร์นายไปต่อเถอะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นเขาก็ได้หันหลังมุ่งเข้าสู่สนามรบต่อทันทีเลยล่ะครับและเพียงไม่นานเขาก็ได้มาถึงจุดปะทะกับศัตรูแต่แล้วมันก็มีเสียงเรียกอาเธอร์ดังขึ้นมาแล้วครับว่าอาเธอร์และพออาเธอร์ได้หันไปมองตามเสียงนั้นก็ได้พบว่าเป็นศาสตราจารย์กอรี่ที่เรียกเขานั่นเองอาเธอร์จึงได้บอกกับเธอไปว่าวาเนซี่เธอดูแย่มากเลยนะศาสตราจารย์กอรี่ที่ได้ยินอาเธอร์บอกมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่านั่นมันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะพูดกับผู้หญิงเลยนะแม้แต่ในสงครามก็ตามแต่ทันใดนั้นเองซิวี่ก็ได้คุยผ่านจิตมาแล้วครับว่าพ่อจ๋าหนูกำลังจะกลับไปแล้วนะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ถามซิวี่ไปว่าเจออะไรบ้างหรือเปล่าซิลมีใครบางคนกำลังไปทางพ่อจ๋าแล้วพวกมันยังแข็งแกร่งมากอีกด้วยอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับขณะศาสตราจารย์กอรี่เห็นท่าทีของอาเธอร์แล้วก็ยังอดนึกสงสัยไม่ได้ว่าอาเธอร์เป็นอะไรกันแน่เธอจึงได้ถามอาเธอร์ไปแล้วครับว่าอาเธอร์เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรออาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับเธอไปว่าพาทุกคนไปสู้ที่อื่นที่ไหนก็ได้ให้ไกลจากที่นี่ให้ได้มากที่สุดที่อื่นคุณหมายถึงให้ถอยทัพอย่างนั้นเหรอแต่คุณก็ได้จัดการพวกนักเวทที่โจมตีระยะไกลของพวกมันเกือบทั้งหมดไปแล้วและยังมีผู้เสริมพลังของศัตรูอีกตั้งหลายคนตอนนี้พวกมันกำลังเสียเปรียบพวกเราอยู่นะอาเธอร์ที่ได้ยินศาสตราจารย์กอรี่บอกมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเธอไปแล้วครับว่าฟังดีๆนะวาเนซี่มีใครบางคนกำลังจะมาที่นี่ซึ่งมันเป็นคนที่แข็งแกร่งพอๆกับฉันหรืออาจจะแข็งแกร่งกว่าฉันซะด้วยซ้ำเธอจงพาทุกคนออกไปจากที่นี่เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่โดนลูกหลงในการต่อสู้ของพวกฉันคุณหมายถึงอะไรกันแน่คะท่านนายพลก็นี่แหละเหตุผลที่ฉันมาอยู่ในสนามรบแห่งนี้ก็เพื่อสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ยังไงเล่านั่นก็เพื่อที่จะทำให้เราหลีกเลี่ยงการตายที่ไร้เหตุผลให้ได้มากที่สุดศาสตราจารย์กอรี่ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้รับคำสั่งของอาเธอร์ทันทีแต่ก่อนที่เธอจะไปนั้นเธอก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าแต่คุณก็ต้องกลับมาให้ได้นะเข้าใจไหมทำไมอย่างนั้นฉันจะลากคุณออกมาจากนรกด้วยตัวของฉันเองแล้วก็จะส่งคุณกลับไปที่นั่นอีกครั้งโอเควานิซี่ฉันสัญญาศาสตราจารย์กอรี่ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ขี่นกคู่ใจของเธอขึ้นไปบนท้องฟ้าล่ะครับพร้อมกับได้ตะโกนบอกกับทุกคนไปว่าทุกคนถอยทัพเดี๋ยวนี้ส่วนทางด้านของอาเธอร์ที่ได้ออกคำสั่งไปแล้วก็ได้แต่คิดแล้วครับว่ามันดีแล้วล่ะเพราะพวกทหารของอันเดเคียมันไม่ใช่ปัญหาหลักๆของพวกเราสักเท่าไหร่ถ้าเป็นหน่วยของวาเนซี่กับกัปตันออสเดียคงจะสามารถจัดการพวกนั้นได้เองพออาเธอร์ได้คิดแบบนั้นเสร็จแล้วเขาก็ได้วิ่งตรงเข้าไปในป่าเพื่อไปสมทบกับซิวี่ทันทีแต่ในระหว่างทางที่อาเธอร์กำลังวิ่งไปสมทบกับซิวี่อยู่นั้นมันก็ต้องทำให้อาเธอร์แปลกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพราะไม่ว่าอาเธอร์จะเรียกซิวี่ยังไงมันก็ไม่มีเสียงตอบรับของซิวี่กลับมาเลยอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้แต่คิดแหละครับว่าเธอไม่น่าจะอยู่ไกลขนาดนี้นี่อีกทั้งฉันยังย่นระยะทางให้กับเธออีกเธอก็น่าจะมาถึงได้แล้วแต่ทันใดนั้นมันก็ต้องทำให้อาเธอร์ตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพราะจู่ๆมันก็ได้มีเสียงพูดดังขึ้นมาว่าช่างเป็นเด็กที่น่ารักเสียจ ริงๆ เธอกำลังหลงทางอยู่อย่างนั้นเหรอ หรือว่ากำลังตามหาฉันกันแน่นะ อาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้น จึงได้ใช้โหมด Realm Heart เพื่อค้นหาต้นตอของเสียงทันทีเลยล่ะครับ มันจึงทำให้เจ้าของเสียงนั้นได้พูดกับอาเธอร์มาต่อล่ะครับว่าช่างเป็นเด็กน้อยที่สายตาเฉียบคมเสียจริงๆงั้นก็ลองทายดูสิว่าฉันอยู่ตรงไหนกันแน่ อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้หรือว่าตรงนั้น หรืออาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ แต่ทันใดนั่นเอง เธอก็ได้โผล่ออกมาจากวาร์ปของเธอล่ะครับ และก็ได้จับไปที่มือแล้วก็คอของอาเธอร์เอาไว้ แล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่า โถโถพ่อหนุ่มน้อยช่างเป็นเด็กหนุ่มที่หล่อเหลาเอาเรื่องเลยนะเนี่ย และสำหรับตอนนี้ก็ได้จบลงไปแล้วล่ะครับ ผู้หญิงคนนี้จะเป็นใครกันแน่ และเธอจะแข็งแกร่งขนาดไหน เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับตอนนี้จบแล้วครับ บ๊ายบาย